ครับ Newศรพิษนะครับเดี๋ยวลองตรงนี้ กัดแล้วกัดแล้วโดน หลุดอุ้ย หลุดครับเบ็ดไม่ฝัง ลองซ้ำไปครับ ตายละ ลองซ้ำไปครับผม โดนครับตัวนี้ ทีแรกหลุดไปนะครับผมตัวเล็กหลุดนะครับ โอ้ตัวนี้ก็ยังดีขึ้นมาหน่อยครับตะกี้ผมวัดแล้วมันกระเด็นตามสายมาครับก็ไอ้ก็เก็บสายอะไม่ทันนะครับก็เลยหลุดไปนะครับตะกี้ แต่ว่าตัวเนี้ยอู้เลือด เต็มเต็มเลย เลือดสาดเลยตัวนี้ นะครับ หลุดพอดีขนาดเต็มเต็มยังหลุดอีกนะนะครับ นี่นะครับ ครับตัวนี้ไซส์ดีอยู่นะครับดีกว่าตะกี้นี่ อยู่ตัวที่หลุดไปนะครับผมตัวนี้อ้วนตับเลยผมขอเก็บนะครับนี่ครับ กัดเป็นนี่นะครับ นิวนะครับศรพิษนะครับผม สภาพหมายนะครับเป็นท้องนานะครับผม โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ นิวศรพิษนะครับเหยื่อจากค่ายจ้ำของนับเป็นหนึ่งครับผม นี่ครับใช้งานได้ผลดีมากๆนะครับ นี่ครับ สุดยอดมากครับผม